สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์ กับงานเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาจะเป็นคอนเสิร์ตของน้องลีโอและน้องฟอร์มจากค่ายยุ้งข้าวครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าเวทีสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ โซนที่นั่งด้านหน้าจะเห็นนะมีมาลัยของน้องลีโอมารอนะครับ วันนี้ น้อง แม่แม่น้องฟอร์มและน้องลีโอตอนนี้ถึงหน้าเวทีกันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชมบรรยากาศรอบๆกันอีกทีนะครับว่าจะเยอะแค่ไหนวันนี้ ด้านหน้าจะเป็นเวทีของวันนี้นะครับ คาดว่าถ้าใกล้เวลาน้องขึ้นน่าจะคนเยอะกว่านี้แน่นอนเลยครับ กำหนดการของน้องขึ้นจะประมาณ 4 โมงเย็นวันนี้นะครับ ด้านข้างจะมีร้านขนมร้านอาหารนะครับ
รอว่า
แม่ๆเริ่มทยอยมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอยู่ที่ฉันเป็นภาพแฟชั่นไอแลนด์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 25 นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้โอ้โห ด้านหน้านี่น่าดักก้นมากนะคะเตรียมพร้อมมากๆเลยวันนี้พบกับใครนะคะ ลีโอกับน้องฟอร์มเนาะใครเป็นแฟนคลับน้องลีโอขอเสียงหน่อยได้ไหม สุดยอด ใครเป็นแฟนคลับน้องฟอร์มขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้ยสุดยอดแม่ๆน่ารักอ่ะนะคะเดี๋ยวรอกันได้เลย 16 นาฬิกา แต่ว่าเรามีนัดกัน 15:30 น.ยกเลิกการจองทุกกรณีนะคะ ฉะนั้นใครเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เอาตู้กับข้าวมาวางเอาไว้กับเก้าอี้นะแม่ๆโทรตามเพื่อนนิดนึงเธอมาก่อน 3:30 นนะ เพราะว่าเราจะยกเลิกการจองนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเวลาค่ะ ไปหาของอร่อยทานก่อนได้ ในงานเราเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยก็คือของกินนะเพราะหลายคนบอกว่าพูดถึงเทศกาลเที่ยวงานวัดที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ของกิน number one นะของกินเยอะมาก แล้วก็ปีนี้มีมากกว่า 2,000 เมนูความอร่อยของหวานของคาวนะเครื่องดื่มต่างๆนะคะหาซื้อได้ในงานเราเลย ตอนนี้แม่ๆยังมีเวลานะ ไปหาอะไรทานรองท้องกลัวเป็นลมนะเพราะว่ามองไปแล้วเนี่ยเป็นห่วง 18 ทั้งนั้นเลยกินข้าวไม่เป็นเวลาอาจจะปวดท้องได้เป็นลมได้นะฉะนั้นเนี่ย ไปหาของอร่อยทานก่อน แล้วก็ 15:30 น.เราจะขอยกเลิกการจองเก้าอี้ทุกกรณีนะแม่ๆควรไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จะได้แบบว่านั่งรอได้เลยนะ ตอนนี้ยังมีเวลานะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนเยอะนะคะ ยังไงระวังกระเป๋าสตางค์ทรัพย์สินอันมีค่า นะถือเดินช้อปปิ้งในงาน เอามาไว้ด้านหน้า อย่าไว้ด้านหลังหรือด้านข้างนะเนื่องจากคนค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะทำร่วงทำหล่นได้ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วก็การแสดงของเราไม่ได้มีแค่วันนี้นะพรุ่งนี้นะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งวันเลยนะวันที่ 16 พฤษภาคมหลายคนคงตั้งแต่หวยออกนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ยิ่งกว่าหวยออกก็คือลำไยไหทองคำมาแน่นอนแบบเต็มวงนะคะใครเป็นทีมลำไย
อีกสักพักมารับชมในคลิปต่อไปกันนะครับ
เชิญทีมลำไย ใครเป็นทีมแดนเซอร์ เชิญดูแดนเซอร์